สวัสดีค่ะ ตอนเช้าแล้วนะคะ ตื่นเช้ามาก็ หมอกเยอะมากเลยนะคะ เช้านี้ก็ผู้คนก็กำลังมารอใส่บาตรนะคะ เหมือนเดิมนะคะ พระกำลังมาแต่ไกลๆนู่นเนาะพระวัดป่าภูไม่หาวนะคะ ชาวบ้านเรากำลังนะคะ มารอใส่บาตรนะคะ อยู่ที่นี่นะคะ นะคะ พระมาแล้วนู่นพระวัดบ้านนะคะ พระวัดบ้านมาแล้วนะคะผู้คนก็มารอใส่บาตรกัน พระวัดป่าหรือพระวัดบ้านเนาะจะมาก่อนนะคะ วันนี้ ผู้คนเราก็มารอใส่บาตรกันแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็ อยู่ตรงนี้นะคะ รอใส่บาตรด้วยกันเด้อนะคะ ใส่ตรงนี้เราก็จะไปรอใส่นะคะ บาตรวัดป่าภูไม่ห้าวนะ
จับดีๆ มือตัวหนึ่งนะก่อน
หมดเต็มบาท
จับดีๆเนี่ยไอ้บ้านนี่สิดา
สีแดงก็ได้
พระเยอะมากเลยนะคะ วันนี้ พระวัดป่าภูไม่ห้าวนะคะ เยอะ นะคะ ไม่ออก พระวัดป่านะคะ จะมาเยอะมากเลยนะคะ ผู้คนก็มารอใส่ตรงนี้นะคะ เพราะว่ารถจะมารอรับที่นี่นะคะ อนุโมทนาบุญด้วยกันนะคะ พระนะคะ ไม่รู้กี่รูปเนาะวันนี้นะคะ ไม่ได้นับดูเนาะ แต่พระวัดบ้านนะคะ มี2รูปนะคะ ขึ้นมานะคะ ในวันนี้ ชาวบ้านนะคะ มารวมกันนะคะ รวมตัวกันใส่ที่นี่นะคะ ก็จะนะคะ ใส่บาตรเสร็จแล้วก็ลงไปทางวัดนะคะ วันนี้ก็เหมือนเดิมนะคะ ลงไป เพราะว่าพระวัดบ้านนะคะ ไม่มีเนาะ ไม่มีกับข้าวนะคะ เราก็ต้องนะคะ ลงไปเพราะว่ามันใกล้นะคะ เพราะพระวัดป่านะคะ จะมี แม่ออกเนาะ มีแม่ชีนะคะ ทำกับข้าวนะคะ มีแม่บ้านนะคะ อยู่ที่นะคะ ก็มีครัวมีอะไรนะคะ อยู่ที่วัดป่านะคะ แต่พระวัดบ้านนะคะ ไม่มีนะคะ เดินทางไปวัดแล้วนะคะ ค่ะ ออกบิณฑบาตทุกเช้านะคะ ถ้าพระวัดป่าภูไม่ฮาวไม่มานะคะ ทางบ้านนะคะ ประกาศนะคะ ว่าวันนี้พระไม่ได้มาบิณฑบาตเด้อนะคะ แต่วันนี้ ค่ะ มาทุกวันนะคะ ช่วงเช้านะคะ หมอกยังเยอะอยู่นะคะ ตอนเช้าๆเราก็มารอใส่บาตรที่นี่ด้วยกัน วันนี้เนาะ โอ้โห แดดออกจ้ามากเลยนะคะ ใกล้แล้วพระอาทิตย์ส่องแสง
อย่าเอาขนมจะประกอบอันนี้เอานี่ก็ได้อยู่
เฮ้ย ผู้เฒ่าผู้แก่เนาะก็ใส่บาตรค่ะใส่บาตรทุกวัน ใส่บาตรแล้วก็บางคนก็ถือกระตานะคะ ลงไปทางวัดนะคะหิ้วกระตาลงไปทางวัด อย่างเช้าๆอยู่นี่นะคะ ผู้ชายก็ใส่ผู้หญิงก็ใส่ ไปเราก็เดินทางลงไปทำบุญที่วัดกันนะคะ มีอะไรบ้างเนาะ ไปทำบุญที่วัดกันนะคะ ทำบุญที่วัดด้วยกันเด้อค่ะ ทางลงไปวัดนะคะนี่เนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้เนาะเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ